Igår var bra. Idag kallt som fan. โอ้ย Jävla dåligt. Roligt väder.
Ja.
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่น้อยก็อยู่ที่ในรถนะคะ เบิ่งอากาศค่ะ มื้อนี้หนาวหนาว มื้อวานแดดเปรี้ยงๆ นะคะ ได้ใส่เสื้อสายเดี่ยว นี่ห่อเสื้อก็ยังบ่พ้นอยู่นะคะ หยิบเสื้อผิดโตซะด้วยนะคะ หนาวค่ะ ทั้งหนาวทั้งเย็นนะคะ ได้อากาศมีละอองฝนพร้อมนะคะ ลมแฮงพร้อมเนาะค่ะ แม่น้อยจะไปส่งข่าวนะคะ แม่น้อยก็ป่วย คนป่วยไปส่งข่าวให้คนป่วยฮู้ว่ามีญาติพี่น้องป่วย ป่วยต่อป่วยและป่วยเนาะ จักสิว่าจั่งใด ออกจากบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งข่าวให้พี่เขยพ่อใหญ่นะคะ ฮู้เรื่องราวของคนในบ้านในครอบครัวนะคะ จะไปส่งข่าวเรื่องพี่ชายพ่อใหญ่นะคะ ให้พี่เขยฮู้นะคะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นเสียแล้ว ก็เหลือแต่ผัวไว้ ผัวก็กำลังป่วยนะคะ เลยสิออกจากบ้านไปส่งข่าว แม่น้อยก็จะออนให้เบิ่งช่วงระหว่างระยะเดินทางซื่อๆ ล่ะค่ะ ส่วนช่วงที่เพิ่นไปคุยกัน แม่น้อยคงสิบ่เข้าไปดอกค่ะ เมื่อยค่ะ แต่ไปนำอยู่โดยมารยาทนะคะ หลุมฝังศพค่ะ หม่องแม่น้อยพาย่างนะคะ กินยาว่าสินอนก่อน แล้วก็เดี๋ยวจั่งสิไปห้างซื้อกับข้าว ปรากฏว่าพ่อใหญ่ว่าไปกับฉันไหม ว่าซั่น ฉันจะไปบอกข่าวเรื่องพี่ชายฉันกับเรื่องเมียเก่าลาวผ่าตัดนะคะ ให้พี่เขยฮู้เนาะค่ะ ถือว่าเพิ่นยังเป็นคนในครอบครัวอยู่นะคะ เฮาสิบ่ไปก็น่าเกลียดเนาะพี่น้อง คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย เฮาก็ป่วยอยู่ แต่เฮายังพอไปได้ เฮาก็ไปนำเขานะคะ เพื่อมารยาทนะคะ ไปเป็นหมู่กันล่ะค่ะ อยู่นำกันจั่งซี้นะคะ มื้อนี้อากาศหนาวๆ ลม ลมเป็นตาหน่าย ในขณะที่ลมนี่ก็มีเม็ดฝนละ มีละ เขาเอิ้นหยังอะ มีละอองฝนพร้อมนะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านอยู่กันจั่งซี้แหละค่ะ เงียบๆ นะคะ พี่น้องก็สิเห็นหม่องเก่านี่แหละ แต่ว่าถนนเส้นเก่าบางเทื่อนะคะ แต่บรรยากาศแต่ละมื้อมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะค่ะ พี่น้อง ดอกไม้กำลังบาน แฮงแผ่หน้าแม่น้อยเห่อขึ้นแล้วนะคะ สำหรับพี่ปาจากเยอรมันนะคะ เพิ่นส่งข้อความมาแล้วนะคะ เพิ่นกำลังจะไปขึ้นเครื่องกลับนะคะ จะเดินทางออกจากประเทศสวีเดนตอนเย็นนี้แหละค่ะ แล้วก็ไปถึงเยอรมันใช้ระยะเวลาทาง 3 ชั่วโมงนะคะ เพิ่นเห็นแม่น้อยออกคลิป กินละ เพิ่นเห็นแม่น้อยออกคลิปเมื่อกี้นะคะ อ่อนสดหน้าเห่อขึ้นมาแล้วนะคะ ผื่นขึ้นเต็มหน้าแล้วเนาะค่ะ น้ำมูกไหลย้อยแล้วนะคะ เพิ่นเลยบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นไปถึงเยอรมันแล้ว เพิ่นจะรีบซื้อยาส่งมาให้อีกนะคะ เพราะว่ายาที่พี่เพิ่นให้มันจะหมดเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องที่เป็นห่วงแม่น้อยเนาะค่ะ แล้วก็มีพี่น้องที่อยู่เมืองไทยนะคะ เพิ่นชื่ออิหยังเนาะ แม่น้อยจำ ขึ้นต้นด้วยวอแหวนนะคะ เพิ่นเป็นผู้ชายนะคะ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิไปหาแถวรังสิตให้นะคะ ยาพวกนี้นะคะ แม่น้อยก็เลยว่าขอบคุณหลายๆ ค่ะ เกรงใจ เพราะว่าค่าส่งมันแพงนะคะ เฉพาะค่าส่งก็กิโลละ 1,000 แล้วเนาะค่ะ ก็เกรงใจแฟนคลับเนาะค่ะ เพิ่นก็ห่วงความป่วยของแม่น้อยนี่แหละ แม่น้อยก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้ความฮักความเมตตาแม่ไหย่น้อยนะคะ นี่คือสนามกอล์ฟนะคะ ทางไปบ้านลูกชายพ่อใหญ่ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะ ให้กลับคืนมาเป็นน้ำปกติใช้นะคะ คันคอ คันหู คันตาแฮงค่ะ อาการหนักตลอดแล้วก็ <coughs> ทั้งไอทั้งหยังนะคะ ก็เดี๋ยวสิออนไปจนถึงบ้านพี่สาวเพิ่นนั่นแหละค่ะ บ้านพี่สาวเพิ่นกับบ้านลูกชายพ่อใหญ่ย่างมาหากันประมาณ 2-3 นาทีอะค่ะ อยู่คนละซอยแค่นั้นนะคะ ตรงนี้เขาเฮ็ดเป็นศูนย์อพยพแล้วนะคะ เมื่อก่อนเป็นโรงแรม ตอนนี้กลายเป็นศูนย์อพยพแล้ว ให้กับพี่น้องชาวต่างชาตินะคะ มาอยู่ตรงนี้ เป็นโรงแรมนะคะ เจ้าของโรงแรมแม่น้อยเคยเฮ็ดงานนำ ตั้งแต่สมัยแม่น้อยเฮ็ดงานอยู่ร้านไทยนะคะ สนามกอล์ฟฝั่งนี้นะคะ <coughs> เริ่มไอ เริ่มสิปวดหัวแล้วพี่น้อง เริ่มจะปวดหัวแล้วจริงๆ Jävla dåligt väder. Titta på det, ha lite vatten. Jag tar fjällen jacka. สนามกอล์ฟมาฮอดหม่องนี้นะคะ เป็นป่าเห็ดกะแม่นนะคะ แถวนี้ป่าเห็ด แต่ว่าบลูแบร์บ่ค่อยมีดอกค่ะ แถวนี้ เป็นป่าเห็ดนะคะ ถึงแล้วเดี๋ยวก็เลี้ยวแล้วนะคะ ข้างหน้าด้านซ้ายมือ โอ้ ด้านขวามือจะเป็นฟาร์มแกะ ฟาร์มแพะนะคะ แบะแบะ แบะแบะแฮะ อะไร มื้อนี้บ่มี บ่ได้ออกมาข้างนอก เขาเอาเข้าในคอกไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มแกะนะคะ อยู่ข้างใน เพิ่นว่า ตรงนี้เขาบ่ต้องอ้อมรั้ว แต่เขาสิมีเส้นสายลวดแบบนี้ แล้วก็ใส่ไฟฟ้าไว้ เวลามันมาแตะปุ๊บ ไฟก็สิช็อตมัน มันก็สิย้าน มันก็สิแล่นเข้าไปคืนนะคะ <coughs> มาสิเลี้ยวเข้าบ้านเอื้อยเลย บัดนี้งอไปทางบ้านลูกชายก่อนติเจ้า ตรงไปนี่ก็บ้านน้องชายพ่อใหญ่นะคะ เลี้ยวนี่ก็บ้านลูกชาย เดี๋ยวก็จะเลี้ยวอีกเทื่อนึงก็เป็นบ้านพี่สาว มาส่งข่าวผู้เฒ่าให้ฮู้ข่าวกันเนาะค่ะ จั่งซี้แหละชีวิต เอาหยังมากมายเนาะ อยู่นำกัน ถึงบอกว่าคนเฮาน่ะ ทำดีต่อกันไว้ บ่เสียหลายดอกค่ะ เพราะเฮาบ่ฮู้เลยวินาทีต่อวินาทีเนาะค่ะ ความเป็นความเจ็บ อุ้ย ดอกอันไม้ Jättefin blomma, det färg, heter det? Rosa. Vad är det blomma? Är det blomma från äpple? Nej, tror det. เรือคันยักษ์ คันยักษ์ นี่บ้านหลังนี้งาม แม่น้อยมักบ้านหลังนี้ บ้านไม้เป็นท่อนๆ นะคะ เขาสร้างแบบเป็นท่อนๆ บ้านสมัยก่อนนะคะ สร้างไม้เป็นท่อนๆ แล้วก็บ่มีตะปู บ่มีหยังตอกนะคะ เขาใส่สลัก เขาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกกันไว้เลยนะคะ นี่บ้านลูกชาย สิจอดบ่ บ่จอด เพิ่นตรงไปเลย มาวนเบิ่งลูก ลูกไปเฮ็ดงานแล้ว ลูกเฮ็ดงานกะบ่ายนะคะ มื้อนี้เข้าบ่าย 2 ออก 4 ทุ่ม <coughs> ไปข้างหน้า เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายขึ้นไปก็บ้านพี่ชายเพิ่นนะ เดี๋ยวแม่สิย่างลงไปท่าน้ำ ฝั่งทางนั้นเบิ่ง คันเพิ่นให้ไป <coughs> กล้องสิเต้นแหน่เด้อค่ะ ไอแล้วเริ่มปวดหัวแล้ว เลยเจ็บหัวแล้วบัดนี้ โอ้ mycket äpple ต้นแอปเปิลหลายๆ บ้านนี้อยู่ติดท่าน้ำเลยนะคะ ฝั่งทางนี้มีแต่บ้านงามๆ อันนี้บ้านหลานสาวนะคะ ข้างหน้านั่น นี่บ้านหลานสาว อยู่กันเลย นี่รถหลานสาวเพิ่น บ้านหลานสาว มีรถบ้าน มีรถธรรมดา อันนั้นกำลังเฮ็ดบ้านน้อย <laughs> Många allihop här. Jag tror jag gick till för lite titta vatten, du kan prata med Ingvar. บอกให้เพิ่นไปทักทายพี่อ้ายเพิ่น เดี๋ยวข้อยสิย่างไปหนองน้ำทางพุ้น ซั่นเด้ Tjena, tjena, allihopa! Vad gör du då? Ingenting? Hej! Är bra? Hej, vad gör du? Good day? Går det bra? Jaså? Regnar. โอ้ det var fy fan. ฝนตก <coughs> กำลังเฮ็ดบ้านน้อยนะคะ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดบ้านเก็บของ บ้านเก็บอุปกรณ์ <coughs> หลานชายพ่อใหญ่ พี่ชายป่วยอยู่ในห้องนอน อันนี้บ้านพี่สาวนะคะ เพิ่นกำลังเฮ็ดบ้านน้อยสำหรับเก็บของ <coughs> อันนี้ลูกคนไทยนะ ลูกน้องนุชนี่ บักอ้วนนั่งข้างนอกนี่ อันนี้ผัวไอ้นุช แม่ไม่มาเหรออ้วน นุช jobbar. <coughs> โอ้ย hosta. อ๋อ nej, vad heter det? Allergi, allergi. <coughs> Pollen. Det var roligt då. Går det bra? <laughs> สนุกไหมอ่ะ <coughs> ลูกเขมรสุรินทร์เว้ายาก ลูกไอ้นุชคนสวยนะคะ นี่แหละคนที่ว่าสิ อันผู้ชายคนที่แม่น้อยทักทายนี่ เป็นคนที่เพิ่นสิสักดอกกุหลาบให้แม่น้อยฟรีนี่แหละค่ะ พ่อใหญ่อันที่คุยนำแม่น้อยเมื่อกี้นี่ <coughs> แต่ก่อนลาวเปิดร้านสักนะคะ เปิดร้านสัก อยู่ในเมืองแม่น้อยนี่แหละ <coughs> เพิ่นเป็นหมู่กันกับอันหลานชายพ่อใหญ่นะคะ แล้วเมียเพิ่นก็เป็นหมู่กันกับแม่ใหญ่น้อย มึงมา มึงมาแม่น้อยว่าซั่น เดี๋ยวกูสิพามึงสัก <coughs> กูสิสักให้มึงฟรี เหล้าก็มีให้ ยามใดมึงสิเอาดอกกุหลาบใส่นมมึงหั่นน่ะ ว่าซั่น กูสักให้ฟรีเด้นี่ ว่าซั่น เออ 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 <coughs> เออ ไปเออมาจนว่า เออ จนลืมเนาะ อันนี้รถของหลานสาวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นมีสองคัน <coughs> อันนี้ที่บ้านลูกสาว โสดนะคะ เพราะว่าเพิ่นไม่ชอบผู้ชาย เฮ็ดงานดูแลคนเฒ่านะคะ เลี้ยงดูคนแก่ เพิ่นเฮ็ดงานสองประเทศนะคะ เฮ็ดสวีเดนนำ และเฮ็ดนอร์เวย์นำนะคะ ไปๆ มาๆ เนี่ย จำได้บ่ ทางมาจากบ้านน้อง บ้านลูกชายพ่อใหญ่อยู่ตรงโค้ง แม่จะพาไปเบิ่งท่าน้ำทางนั้นนะคะ <coughs> แต่ก่อนเคยมาตกปลาแถวนี้นะ <coughs> โอ้ย ไอพี่น้องเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย <coughs> ฝนตก ภาพสิเต้นเด้อค่ะ แม่ใหญ่น้อยย่างแล้วก็เทิงไอนะคะ พี่น้อง ฝนตกรินนะคะ ตอนนี้ อากาศอยู่ที่ 10 องศา <coughs> คันแพ้ แต่หันอยากให้พี่น้องเบิ่ง นี่ใบอันนี้นะ คือใบบักกะถินเนาะ เป็นตาเก็บมา ยอดมันงามงาม เป็นตาเก็บกินกับอันป่นตำแจ่วแท้ โอ้ย สิรอดบ่นี่ เฮ้ย คือคันคอแฮงแท้ <coughs> นี่ค่ะ หม่องแม่น้อยมาตกปลา ท่าน้ำทางบ้านพี่ชายเรา โอ้ อันพี่สาวเรา เห็นบ่คะ หมู่บ้านใกล้ๆ เรือหลานชายเรายังอยู่อยู่เลย นี่ค่ะ ท่าน้ำเรา หม่องแม่น้อยมาตกปลาอีกหม่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ พู้นค่ะ ท่าน้ำของลูกชาย ที่แม่น้อยตกปลาพู้น หม่องโขดหินพู้น น้ำใสนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ท่าเรือเขา บ้านไผบ้านมัน งามบ่ ตรงนี้เป็นหม่องใส่ไซนะคะ พี่ชายพ่อใหญ่สิมา พี่เขยแหม พี่เขยกับลูกชายเพิ่นเมื่อกี้นี่ หลานชายเพิ่นน่ะ สิมาใส่ไซอยู่ตรงเลยหญ้าไปนะคะ ใส่ไซ ไซเป็นตารางสี่เหลี่ยม เป็นคือไซบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นไซเหล็กนะคะ เอาขึ้นทีละ แต่ละเทื่อนี่ก็เทใส่อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำในห้องน้ำนี่ได้ทีละเคิ่ง เป็นพันๆ โตนะคะ เอาขึ้นมาน่ะหลายพันโตนะคะ เพิ่นให้แม่น้อยไปเทื่อละคุสองคุพู้นนะ เอาไปเฮ็ดปลาแดก โอ้ย หนาวพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ขอบคุณค่ะ กัญญาพัฒน์เนาะค่ะ เพิ่งติดตามแม่ใหญ่น้อย ชอบมากค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ใหญ่ไปไสคะ มาบ้านพี่ชาย มาบ้านพี่เขยค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นสิมาส่งข่าวเรื่องพี่ชายพ่อใหญ่ผ่าตัดนะคะ เพิ่นผ่าตัดหัวใจมื้อวานนี่ มื้อวานก่อนนะคะ ได้ผ่าตัดสองรอบเนาะค่ะ ผ่าตัดออกมาแล้วปรากฏว่าเลือดคั่งนะคะ เลือดไหลข้างในบ่หยุด ก็เลยเอาเข้าไปผ่าตัดอีกรอบนึง อาการตอนนี้ดีขึ้น แต่ยังบ่ได้ออกจากห้องฉุกเฉินนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาบอกข่าวให้พี่เขยฮู้นะคะ เพราะว่าพี่เขยก็เท่ากับตัวแทนของพี่สาว พี่สาวเสียไปหว่างปีที่แล้วนะคะ เพิ่นก็เลยต้องมาบอกข่าวคราวความเคลื่อนไหว แม่น้อยก็เลยต้องมานำนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาจะให้แต่แฟนเฮามา มันก็น่าเกลียดนะคะ การอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแสดงสปิริตมีน้ำใจนะคะ ทั้งตัวเองก็บ่อยากออกนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้แม่น้อยจะขอเข้าไปบ้าน <coughs> ทักทายเพิ่น แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะห้างนะคะ ไม่แน่นะจ๊ะ ก็อตสมาร์ท พรุ่งนี้อาจจะได้กินแจ่วฮ้อนนะคะ แจ่วฮ้อนหม้อไฟนะคะ เพราะว่าสั่งผักได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมไปว่ามื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะ พอดีพอดีตัดสายออนสดเมื่อกี้เสร็จก็เลยได้ไปสั่งผัก ได้ผักเป็นบางอย่าง ผักบ่ครบเป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้กิน เอาเฮ็ดให้เบิ่งพอได้กินเนาะค่ะ จะเป็นแจ่วฮ้อนหม้อไฟนะคะ พรุ่งนี้นะคะ นอนตื่นก่อนนะคะ ก็บรรยากาศสวยงามบ่คะพี่น้อง สวย หน้าตาอันใบไม้ดอกไม้น่ะงามๆ ค่ะ แต่ว่าหน้าตาคนตอนนี้กำลังคันกำลังแดง ไปแล้วบักอ้วน บักอ้วนน้อยหอยสัง ไปแล้ว พ่อพาเมือแล้วพุ้น ลูกไอ้นุช สาวสุรินทร์ พ่อมันเป็นคนสักลาย พาลูกมายิงเป้าเล่น เพิ่นเป็นกัน อันน่ะ พ่อมันเป็นหมู่กันกับหลานชายพ่อใหญ่ที่แม่น้อยทักทายนะ นิสัยดีนั่น อ้วนสองอ้วนนะ ไปแล้ว โดเรมอน <laughs> แม่น้อยมักแซวมัน แต่น้อยๆ น่ะมันมักจับนมคนได้ บักอันนี้ บักน้อยๆ นี่ มักแนมเบิ่งนมคน จำชื่อมันบ่ได้ จำชื่อหลานบ่ได้ เว้าไทยฟังฮู้เรื่องนี่บักนี่นะ แม่นเป็นคนสุรินทร์ อยู่ในเมืองเดียวกันกับแม่น้อยนี่แหละ อยากดูแม่ใหญ่แต่เน็ตกาก อดเอาค่ะ หลังจากแม่น้อยออนสดแล้วมันจะอัพเข้าไปที่ YouTube นะคะ เดี๋ยวก็อัพเป็นคลิปปกตินะคะ เดี๋ยวพี่น้องค่อยเบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็ห้องเก็บของบริเวณดิน แถบนี้เป็นของเพิ่นนะ พ่อลูกเพิ่นแบ่งครึ่งกัน เส้นแบ่งครึ่งก็คือตรงนี้นะคะ เส้นแบ่งครึ่งก็คือต้นไม้ใช้แบ่งครึ่งแทนกันนะคะ โอ้ย หนาว <coughs> อันนี้ห้องเก็บของของลูกสาว พุ้น กองฟืนเห็นบ่คะ กองฟืนเพิ่น <coughs> ตรงนี้เอาไว้สำหรับนั่งเล่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ นะ กองฟืน แสดงว่าอยู่ข้างใน บ่ซั้นก็อยู่บ้านพ่อ เพราะว่าแม่น้อยยังบ่ได้ย่างเข้าในบ้านอยู่ ย่างเลาะ หม่องนี้เป็นหม่องปิ้งย่างนะคะ นี่ค่ะ เตาปิ้งย่าง พู้น กองฟืน นี่ก็แม่นเตาปิ้งย่าง อันนี้บ้านพักสำหรับแขก อยากนอนข้างนอก แต่ว่าบ่ได้ใช้แล้วตัวนี้ หม่องนั้นเพิ่นสิเฮ็ด บ่แม่นหม่องเก็บ บ่แม่นบ้านคนนะคะ ทำที่เก็บของ พ่อบ่สบาย ลูกชายก็ต้องมาดูแลนะคะ เพิ่นก็เลยสิมาเก็บของ เฮ็ดเป็นที่เก็บของที่บ่ได้ใช้ คึดฮอดพี่สาวพ่อใหญ่ ถ้าป่านนี้นี่ แถวนี้เป็นแปลงผัก ถ้าพี่สาวพ่อใหญ่อยู่นี่ แถบนี้ผักงามแล้ว ดอกไม้งามแล้วนะคะ ข้างบ้านก็ต้องมีดอกไม้แล้ว อันนี้พี่สาวบ่อยู่ก็ แม่น้อยเฮ็ดบักเขียว ข้าวเหนียวบักม่วงเมื่อวานนี้ คึดฮอด คึดฮอดลาว ว่าแต่แม่น้อยเอาหยังมาให้กิน มักหลาย แม่น้อยมาจั่งซี้นะ ชงกาแฟให้ แต่อีโตน คึดฮอดนะคะ ลาวเพิ่งเสียไปบ่ทันนานนะคะ ปลายปีที่แล้วเองนะคะ ห้องข้างล่างเป็นห้องใต้ดิน เป็นห้องสัตว์เลี้ยงได้ มีห้องน้ำ มีห้องเก็บรถ มีห้องสารพัดนะคะ แล้วก็เป็นบ้านสมัยเก่า ข้างล่างสิเป็นแบบเตาผิงข้างล่างอะค่ะ อันสวย เห็นแล้วก็คึดฮอดเนาะ แต่เพิ่นอยู่นี่ แปลงผักนี่ โอ้ เขียวชอุ่มแล้ว ต้นนี้ก็ต้นสวัสดแบ เป็นต้นสวัสดแบนะคะ เมื่อย หอบแล้ว เสียดาย มึงดู ที่จริงนะ คันพี่สาวลาวอยู่ โอ้ย งามแฮงแล้วละป่านนี้ นี่บ้านน้อยให้นกนะคะ เพิ่นสิเอาอาหารมาใส่ทางใน ให้นกมันเข้ามากินได้นะคะ เนี่ย ต้นที่ว่ามันเป็นหน่วยสีดำๆ ที่เก็บกินนะคะ ต้นสะบัดแบ อุ้ย วิตามินซีสูงนะคะ วิตามินสูงมากมาย นี่ออกลูกแล้วนะคะ ออกหน่วยแล้ว เห็นบ่ นี่ๆ ออกหน่วยแล้ว อันนี้แหละแม่น้อยแพ้เกสรมัน แฮงแพ้ก็แฮงมาใกล้ แต่อยากให้พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวแม่น้อยจะขอหยุดการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในทักทายเยี่ยมเยียนถามข่าวเพิ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึงนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมา ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ